และจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับที่มีการวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีพ้นสถานภาพจากความเป็นรัฐมนตรีรวมไปถึงครม.ชุดที่ย้ายนายถวิลนะครับซึ่งหลังจากนี้ต่อไปครม.ที่เหลือก็คงจะต้องอยู่รักษาการรวมไปถึงรอจัดการเลือกตั้งนะครับซึ่งแนวทางที่ออกมาดังกล่าวจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังความเห็นจากคุณพิชิต ชื่นบานในฐานะที่ปรึกษากฎหมายของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับว่ามองคำวินิจฉัยที่ออกมาอย่างไรบ้างคุณพิชิตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณพิชิตมองผลที่ออกมาจะฮะจากจากการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญยังไงบ้างเป็นไปตามการคาดการณ์แล้วแล้วก็เป็นธรรมกับนายกรัฐมนตรีไหมครับ
เอ่อไอเรื่องคาดการณ์ เอ่อเป็นไปตามคาดการณ์หรือไม่ก็สังคมทุกฝ่ายก็น่าจะตัดสินใจได้
ครับ
ในสิ่งในสิ่งที่มีคำวินิจฉัยวันนี้นะครับ แต่ในแง่ของของประเด็น ความเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมเนี่ยนะครับ ก็ผมว่ามองมีหลักคิดที่มองต่างกันหลายมุมมองนะครับ ในส่วนตัวผมเองในฐานะเป็นนักกฎหมายเนี่ยเอ่อ
ครับ
มันมีประเด็นที่ผมขอตั้งเป็นข้อสังเกต ต่อการ
ครับ
ตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายในการกระทำทางปกครองของฝ่ายบริหาร ในเรื่องการบริหารงานบุคคลเนี่ย
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกตรวจสอบโดยศาลถึงสองศาล
อืม
คือการกระทำทางปกครองของฝ่ายบริหารเนี่ยจริงๆมันควรจะยุติ นะครับที่คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด
ครับ
ว่าการกระทำทางปกครองของฝ่ายบริหารเนี่ย ดุลพินิจที่ใช้เนี่ยมันเถียงกันอยู่ในเรื่องดุลพินิจที่ใช้ สิ่งที่เราไม่เถียงกันเลยเนี่ยนะครับก็คือเรื่อง
ครับ
อำนาจหน้าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านมีหรือไม่
ครับ
ทำตามที่กฎหมายให้อำนาจหรือไม่
ครับ
นะครับส่วนการที่ดุลพินิจชอบหรือไม่เนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกับการที่มีอำนาจตามกฎหมายหรือไม่
อืม
เพราะฉะนั้นดุลพินิจในการกระทำทางปกครองของฝ่ายบริหารเนี่ยถามว่าวันนี้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้มีอะไรใหม่ไปจากเดิมที่ศาลปกครองเนี่ยนะฮะ
อืม
ได้ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัย ส่วนการที่เอาประเด็นของเรื่องเอกสารว่ามีการจัดทำวันอาทิตย์หรือประเด็นเรื่องความเร่งรีบรีบร้อนอะไรเนี่ย
ครับ
เรื่องเนี้ยศาลปกครองเขาวินิจฉัยไว้หมดแล้วล่ะ
ครับ
ศาลปกครองเขาแล้วเขาก็วินิจฉัยเขาก็เห็นว่าเป็นการกระทำที่ถือว่าไม่ใช่เป็น วิธีการอันเป็นข้อสาระสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้น ในประการแรก ที่ขอสรุปในประเด็นแรกก็คือว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกตรวจสอบเอ่อความชอบด้วยกฎหมายถึงสองศาล
อืม
ซึ่งใครจะมองว่าเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมเนี่ยโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องแรกที่เป็นเรื่องแปลก
ครับ
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้อย่างที่เหตุผลคุณพิชิตได้ชี้แจงก็คือเป็นเหตุผลที่อยากจะโต้แย้งหรือว่าเป็นความเห็นต่างกับศาลรัฐธรรมนูญ หลังจากนี้ต่อไปหลังจากที่มีการวินิจฉัยออกมาจากศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว จะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรไหมครับ จะมีการอุทธรณ์ได้ไหมหรือว่าสิ้นสุดแล้ว
อ๋อก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเป็นศาลเดียว
ครับ
นะครับก็เป็นศาลเดียวแล้วก็ที่คำวินิจฉัยของเขาเนี่ยถึงที่สุด
ครับ
นะครับถึงที่สุดแล้วก็กระบวนการวิธีการตรวจสอบเอ่อความชอบด้วยกฎหมายในการดำเนินการของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็เป็นไปค่อนข้างลำบาก
ถึงที่สุดแล้ว ครับ
โดยหลักกฎหมายโดยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยก็การตรวจสอบสิ่งแรกก็คือให้เอานำคำวินิจฉัยเนี่ยไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ครับ
ก็ให้ประชาชนช่วยตรวจสอบเอ่อว่าเหตุผลในคำวินิจฉัยเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
กระบวนการตรวจสอบความชอบด้วยการกระทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเอ่อค่อนข้างลำบาก
ครับ
นะครับค่อนข้างลำบากนะครับเราก็ได้แต่ เอ่อมีความเห็นต่างกันยังไงก็ด้วยความสุจริตว่ามันมีข้อสังเกตต่อคำวินิจฉัยอย่างที่ผมได้ตั้งต้นว่าเอ่อท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านถูกตรวจสอบโดยศาลสองศาลซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับ
ครับ
ครับ
ในฐานะที่คุณพิชิตเป็นที่ปรึกษากฎหมายของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่นะครับ ได้มีการพูดคุยหรือว่าท่านคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความเห็นอย่างไรออกมาบ้างหรือยังครับ
ครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็คงจะมี อะไรที่จะกล่าวกับ พี่น้องประชาชนชาวไทย พอสมควรหลังจากนี้นะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจแล้วก็สิ่งที่ท่านอยากจะพูดอะไรกับประชาชนแต่ว่า
ครับ
เชื่อว่าท่านคงจะต้องมี สิ่งที่จะบอกกล่าวกับประชาชน ถึงสถานะหรือความมุ่งมั่นที่ท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรีในวิถีทางประชาธิปไตยโดยการเลือกตั้งของ ใหญ่นะครับของคนทั้งประเทศ
ครับ
ท่านก็คงจะต้องมาพูดอะไรนะครับว่าสิ่งที่ท่าน ต้องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยแท้จริงแล้วเนี่ยท่านก็คงจะต้องเปิดเผยความในใจของท่านในวาระที่ที่อันสมควรนะครับครับ
ครับ ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายนี่นะครับ หลังจากนี้ต่อไปครม.ชุดปูหนึ่งเนี่ยพ้นสถานภาพไปแล้ว แต่ว่ายังมีครม.ชุดที่เหลืออยู่ก็คือจะต้องทำหน้าที่ในการรักษา รักษาการต่อไปแล้วก็รอจัดการเลือกตั้งถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับแน่นอนครับ ก็คือสุญญากาศเนี่ยในทางการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยไม่มีแน่นอน
ครับ
คนที่หวังลึก ว่าจะเรื่องนายกมาตราเจ็ดหรือจะเอานายกคนกลาง ตอนตอนนี้ไปเนี่ยผมว่าสิ่งที่จะต้องทำในวิถีทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยในหลักการทางรัฐสภาคือต้องเร่งการเลือกตั้งครับ
ครับ
คือควรจะเข้าสู่สู่กระบวนการนะครับนะครับ
ครับ
ควรจะมีการทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ควรจะมาคุยกับคณะรัฐมนตรีที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ครับ
นะครับเพื่อดำเนินการให้มีการเลือกตั้งโดยเร็ว
ครับ
นะครับการบริหารราชการแผ่นดินที่มันมีข้อจำกัดตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดหนึ่งเนี่ยจะได้ไม่มีข้อจำกัดแล้วก็จะได้สร้างความเชื่อมั่น
ครับ
ต่อเศรษฐกิจการเมืองสังคมนะครับเพราะประเทศเราก็ผมคิดว่ามัน
ฮัลโหลครับ
เป็นเวลาครึ่งปีแล้วครับ
ครับ ขออนุญาตสอบถามสักนิดนึงนะครับ หลังจากนี้ต่อไปผู้ที่จะขึ้นมาทำหน้าที่เป็นผู้นำรัฐบาล หรือรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นใคร หรือว่าจะพอที่จะสรรหาจากครม.ในชุดที่ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่ยังไงครับ
ครับทางคณะรัฐมนตรีที่ที่ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยเขาคงจะต้อง
ครับ
มีมตินะครับแล้วก็ กำหนดตัวบุคคลที่จะเป็น ผู้ปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีครับคงจะมีครับ
ครับ
ครับต้องมีแน่นอนครับ
เดี๋ยวคงจะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับคุณพิชิตกังวลถึงสถานการณ์ทางการเมืองหลังจากนี้ไหมครับ
ครับ ครับครับ ผมผมว่าทุกฝ่ายเนี่ยถ้าเอาประเทศเป็นตัวตั้งเนี่ยผมว่าทุกฝ่ายเนี่ยเอ่ออย่าไปยึดติดอะไรเลยครับเอาประเทศเนี่ยเป็นตัวตั้งและรีบทำให้ประเทศเราเนี่ยกลับสู่
ครับ คุณพิชิตยังอยู่ในสายไหมครับไม่แน่ใจ
ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
ครับต่อเลยครับ
ครับยังอยู่ครับก็คือผมว่าเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยเอาประเทศเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ไม่ยึดติดกับเรื่องอะไรนะครับที่มันจะทำให้ประเทศเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับเรามาสร้างระบบแล้วก็เอาแหละรัฐธรรมนูญที่ฉบับนี้ถึงหลายฝ่ายบางฝ่ายยังไม่เป็นที่พอใจก็ก็ผมว่ากลับมาที่กระบวนการที่ถูกต้องคือเดินหน้าเข้าสู่วันเลือกตั้งดีกว่าครับ
ครับ อืมเอาละครับอย่างน้อยที่สุดก็ยังมีข่าวดีก็คือยังไม่เกิดสุญญากาศทางการเมืองก็คงจะต้องฝากไปยังคณะรัฐมนตรีชุดที่รักษาการต่อไปให้จัดการเลือกตั้งตามวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณพิชิตครับ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ